สวัสดีค่ะ วันนี้ล่ะค่ะ เราก็จะไปกระบี่กันค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงกระบี่กันแล้วนะคะ กำลังจะไปเอารถกันนะคะ ก็คือทางบุกของมากเลยค่ะ
ป๊าป๊ากับ NadaNadale อยู่นู่นแล้ว ถึงรถแล้วนะคะ
คืออะไร
นี่ก็จะเป็นรถของเรานะคะ ที่จะใช้ในทริปนี้ ไปกินอะไรก่อนดี
ไปกินข้าวค่ะ
<laughs> ตอนนี้เจ็ดโมง
อ๋อพูด
ครึ่งนะคะ ก็ไปหาข้าวกินก่อน
ยัง ไปหาข้าวกินยังไม่
เดี๋ยวไปร้านติ่มซำกันครับ
ค่ะ
มาถึงร้านติ่มซำแล้วนะคะ
หมูสับด้วยหมูสับ จ้า เออนั่นแหละ
ติ่มซำมาแล้วนะคะ
กินเต็มเลย ไหม อืมกุ้งตัวเบ้อเร่อเลยดูสิ อืม
นี่อยู่อ่าวนางแล้วค่ะ คือทะเลสวยมากเลยค่ะ
ตอนนี้เรามากินขนมจีนโกจ้อยนะคะ อร่อยไหมจ๊ะ ผมปิวชนะ <laughs> อร่อยไหมครับ อร่อยนะคะ ผักก็จะเยอะแบบนี้เลย แล้วก็ไก่ทอดคือกรอบอร่อยมากนะคะ
อยากกินไก่ฮอบกรุบกรอบ
โอเคครับ
ผักกรอบมาก
มา
ที่พี่เราไก่ทอดอ่ะ
ป้าจะกินอะไรเหรอ
อยากกินไก่ทอด
อ่ะ
กรอบดี
อือหือ อร่อยไหม เยี่ยมหน่อย อือหือ
อืมคลิปทำไม
มาลากระบี่
นี่นายวันนี้เรามากินอะไรครับ
กินโรตี
ดีไม่เหมือนกัน เดี๋ยวป้าหั่นให้เร็ว
กินเลย
ๆกินเลย
จิ้มเลยครับ จิ้มเลยลูก
ร้อนไหม
อือหือ
ร้อนไหม
มาเล่นน้ำนะคะ <laughs>
เฮ้ยมันลอยตัวได้
มันก็ลอยได้สิ เธอใช้ห่วงยาง
เจอนะเหมือนมันทำให้ NadaNadale ลอย
โอ้โห
สบายนะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา อันนี้นะคะคือสระผู้ใหญ่ค่ะ
<laughs>
ต้องใช้แว่นตาแล้ว
<laughs>